ราคาคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ไหมทำไมต้องถามเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมหลายๆคนจะชอบบอกว่าอ่ะ คันนี้มันฟรีดาวน์ได้ไหมสอสลมฟรีดาวน์ได้ค่ะ Mazda บี ที Pro นะคะ Freestyle Cab สองจุดห้า Highlander เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า กับราคา สอง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้สายลมนำเสนอคันนี้เลยค่ะ Mazda บี ที Pro นะคะ Freestyle Cab สองจุดสอง Highlander ปี สองพันสิบห้า เกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวสายลมบอกก่อนว่าโฉมนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ คือถ้าเป็นโฉมก่อนหน้านี้ปี สิบสี่ สิบห้า เนาะอ่าปี สิบสาม สิบสี่ นะคะ ตรงนี้ตรงไฟตรงนี้นะคะจะเป็นสีส้มๆ สังเกตที่ตาไฟได้นะ ตรงนี้จะเป็นสีส้มๆ แต่ตัวนี้เป็นตัวโฉมปี สองพันสิบห้า เห็นไหมคะ จะเรียวมาแบบนี้เลยนะคะ ข้างหน้าก็เป็นโฉมปี สิบห้า แล้วนะ เพราะนั้นคันนี้นะคะ สายลมนำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษเลย ราคาเพียงนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อ่า บอกเลยว่าราคาเริ่มต้นเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกท้ายๆคลิปว่าจัดเต็มได้ไหมฟรีดาวน์ได้ไหมเพราะลูกค้าว่าสอสายลมบอกก่อนว่าให้บอกราคาเริ่มต้นเลยได้ไหมว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ Mazda บี ที Pro นะคะ Freestyle Cab สองจุดสอง Highlander เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ยางก็ใช้ได้อีกนานเลยนะคะท่านผู้ชม เดิมๆจากโรงงานนะคะ เดิมๆมาเลยนะอ่ายักษ์ใหญ่ไหมเขาเรียกว่าคันนี้ยักษ์ใหญ่เลยนะคะ Freestyle Cab บอกว่าเปิดได้กว้างมากเดี๋ยวบอกก่อน กว้างมากจริงๆอะโชว์ซะหน่อย กว้างจริงๆท่านผู้ชม เนี่ยขนาดว่าชิดแล้วนะ ตรงนี้ชิดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเอาแบบขยับตรงนี้อีก เนี่ยได้อีกเยอะเลยเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ได้พอดีเลย สมมุติว่าลูกค้าไซส์ใหญ่กว่ากะทินะคะ แล้วก็สูงกว่าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรได้มาตรฐานอยู่แล้วนะคะ บนฝ้าเพดานซูมเข้าไปเลยนะคะ นะ มาตรฐานจริงๆ แล้วก็ไม่ชนด้วย สายลมสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะเนี่ยพอดีสูงกว่านี้ก็ได้อีกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะ ราคากับรุ่นรถนี่บอกได้เลยว่าถูกที่สุดในตลาดแล้วเอาเอาเรียกว่าถูกที่สุดในประเทศไทยดีกว่าเพราะว่าเช็คมาหมดแล้วนะอ้าวมาดูกันว่าแต่โลโก้เขาจะสวยมากเลยนะ Mazda บี ที Pro เห็นไหมคะท่านผู้ชมอ่าปึ๊บปั๊บอ่ะ เนี่ยกว้างนะคะ แล้วก็ระดับความยาวของเขาอาจจะมีพอดีวันนี้ลมแรงมากใบไม้เต็มรถเลยนะคะ ไซส์ของเขากว้าง พอดีแล้วก็ไม่ยาวมากด้วยนะคะเนี่ยถ่ายให้ดูด้านข้างด้วยเห็นไหมคะ ใหญ่มากมาตรฐานของ Mazda นะคะ มาดูกันว่าปี สองพันสิบห้า เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเปิดนี้โชว์หน่อย นะคะเนี่ย ปึ๊บเหยียบดู บนหลังคาเดี๋ยวจะบอกว่าชอบให้ดูบนหลังคารถปี สองพันสิบห้า เดิมๆเลยไม่มีรอยผุรอยก่อนไม่มีสนิมอะไรเลยนะอ่าเนี่ยโชว์ทั้งภายนอกภายในอ่ะมาดูกันนะคะว่าเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ สักครู่ใส่เกียร์ว่าง อ่ะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นเองนะคะอ่ะมา ขาไม่ถึง เกิดมาสั้นเลย <laughs> อ๋ออ่ะยังฉ่ำอันนี้คือความเดิมนะคะ มาตรฐานของเขาอยู่แล้วอ่า มาจากโรงงานแบบไหนแบบนั้นเลยแอร์เย็นฉ่ำนะ ค่ะ เปิดติดได้ทั้งสองเลยนะคะอ่ะปิดได้ จบตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะมีกระจกสำหรับ ส่องดูข้างหลังส่องดูหน้าดูตาได้หมดเลยนะคะอ่ะรอยเจิมไม่ต้องดูนะเดี๋ยวถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ลบออกให้ได้เหมือนกันเนาะ ยืนเนี่ยค่ะ นะคะ ดูที่พวงมาลัยเขาว่ารถเลขมาอยู่ที่สองแสนในตัวความเดิมนะคะไม่มีรอยเท่าไหร่เนี่ยดูตรงนี้ตรงนี้จะเป็นหนังนะคะตรงนี้ เป็นโลหะเห็นไหม ได้ระดับของเขาจะพอดีมากเลยนะคะข้อดีเนี่ยสายลมชอบตรงนี้เห็นไหมคะมันจะไม่แบบเป็นหลุมลงไปนะมันจะอยู่พอดีกับระดับของเราเห็นไหมคะเบาะที่นั่งกับตรงที่ใส่แก้วใส่อะไรเงี้ยนะคะใส่กระโปรงกาแฟมันจะ balance กันพอดีไม่ต้องแบบก้มลงว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยหรือบางครั้งก็เอาเหรียญใส่ได้เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องคันนี้จะเดิมแค่ไหนสอสายลมขออนุญาตค่ะนะคะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะลมแรงด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะบอกว่ารถคันใหญ่หรือว่าคนตัวเล็กรถคันใหญ่ค่ะคนก็ตัวเล็กด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นะคะอ่ะปึ๊บจะเปิดได้ไหมล่ะเพราะว่า <laughs> ตัวเล็ก อ่ะโอเคอึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บเดียวโอเคอ่ะคือความเดิมเห็นไหมคะ ความเดิมของรถอ่ะดูได้เลย นี่เดิมๆเลยเดิมๆอ่าซูมเข้าไปเลยครับผม อ่า นะคะ นี่ฝากระโปรงเห็นไหมคะพวกโลโก้อะไรยังอยู่อืมเห็นไหมคะ อ่าเดี๋ยวจะบิ้วทำความสะอาดให้อีกรอบนึงนะอันนี้พอได้รถเข้ามาปุ๊บก็นึกถึงท่านผู้ชมทุกท่านเลยอ่าเดี๋ยวเอามาโชว์สักหน่อยว่าคันนี้ความเดิมขนาดไหนนะราคาก็ประหยัดไม่แรงด้วยนะคะท่านผู้ชมเอามาดูกันว่า ราคาคันนี้จัดเต็มฟรีดาวได้ไหมทำไมต้องถามเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมหลายๆคนจะชอบบอกว่าอ่ะ คันนี้มันฟรีดาวได้ไหมสอสลมฟรีดาวได้ค่ะ Mazda บี ที Pro นะคะ Freestyle Cab สองจุดห้า Highlander เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า กับราคา สองแนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาทนะคะสำหรับคันนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อจองวันนี้หรือว่าซื้อผ่านเงื่อนไขนะฟรีนะคะ แพ็กเกจช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรีไปเลย สอง ปีนะคะ ปกติปีละ หกพัน บาท สอง ปีก็ หมื่นสองพัน นะคือฟรีให้เลยนะคะ และอีกที่สำคัญหนึ่งนะคะ ซื้อรถกับสอสายลมคันนี้เลยนะ วันรับรถถ้าเคสอนุมัตินะคะ เติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็ไปถึง แล้วก็เบอร์โทรฝากไว้หน่อยนะคะ เบอร์ของสอสายลมนะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 นะคะ เก้า สี่ตัวนะ เบอร์นี้ขึ้นปุ๊บนะคะ แอดไลน์ได้ทันทีเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย